อรุณสวัสดิ์จ้าทุกทุกคน เช้านี้เมนู น้ำพริกปลากระป๋องจ้ะ เมื่อกี้เห็นเสือเหลืองไหมจ๊ะ พอได้กลิ่นปลากระป๋องได้กลิ่นปลานี่โอ้ย ขึ้นมาเลย เมนูน้ำพริกปลากระป๋องทำไม่ยากเลยจ้ะ ผัดพริกแกงใช่ไหมจ๊ะ ให้หอมฉุน ฉุนนะคะชุยเลยจ้ะ พอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปจ้ะ อันนี้ปลากระป๋อง2กระป๋อง พอใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วก็ ยียีตัดตัดหั่นหั่นปลากระป๋องนิดนึง แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริง เราคิดว่ายังไม่ควรยีดีกว่าจ้ะ ลืมไปว่าเดี๋ยวพอผัดไปเรื่อยๆปลากระป๋องก็ จะแบบ แยกร่างตัวเองกัน พอถึงตอนสุดท้ายปิดแก๊สแล้วก็คือแยกร่าง จน ไม่แทบจะไม่เหลือเนื้อเป็นเนื้อปลาแล้วเลยจ้ะ โอเค พูดเยอะจัง <laughs> ก็ปรุงรสแค่นิดเดียวเองจ้ะ เติมน้ำปลา แล้วก็ที่โรยลงไปเมื่อกี้นั้นคือข้าวคั่วจ้ะ เนี่ยจ้ะ พอผัดไปเรื่อยๆแล้วเนื้อปลากระป๋องก็แตกสลายแยกร่างกันเองแล้วจ้ะ งั้นถ้าเกิดใครจะลองทำตามก็คือยังไม่ต้องยีเนื้อปลากระป๋องนะจ๊ะ ผัดไปก่อน จะได้เป็นแบบเป็นเนื้อๆเป็นชิ้นๆ คลุกข้าวน่าจะอร่อยอร่อย เมื่อกี้เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายง่ายนะจ๊ะ ถ้าใครเบื่อยำปลากระป๋องทั่วๆไปแล้ว ลองดูจ้ะ ลองทำเมนูนี้ดูนะ ปรุงรสก็แล้วแต่ใครจะชอบรสไหนเลยจ้ะ ปรุงเพิ่มได้อีกมากมายเลยจ้ะ เอารสที่เราชอบมากที่สุดเลยจ้ะ มันจะได้อร่อยอร่อย ไปโอเค เสร็จ วันนี้เกือบไปไม่ทัน เมื่อเช้าตื่นมาตี 4:30 วันนี้แม่ทำขนมจีนน้ำยาไปขายที่ศาลา แล้วก็มีทำขนมถ้วยจะด้วย เมื่อเช้าแม่ก็ง่วนอยู่กับการทำขนมจีนกับการเตรียม ชุดขนมจีนจ้ะ เราก็เลยไปช่วยแม่แซะขนมถ้วย สวยบ้างไม่สวยบ้าง กว่าจะแคะขนมถ้วยเสร็จก็ตี 5:15แล้วจ้ะ วันนี้โชคดีที่ทำน้ำพริกปลากระป๋อง มันเลยใช้เวลาทำไม่นานก็เลยมาทันคุณพระท่าน เพราะว่าออกจากบ้านก็คือพระท่านตีระฆังไปสักพักแล้วจ้ะ ถึงได้เดินออกมากัน อันนี้เร่ง speed วิดีโอแล้ว แล้วก็เร่ง speed ตัวเองด้วยนะจ๊ะตอนเดิน <laughs> กลัวจะไม่ทัน ดูสิ ดูท้องฟ้าตี 5:35 ตี 5:40จ้ะ อย่างสว่างสวยเลยจ้ะ รับพรกันก่อนนะจ๊ะ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ นำบุญมาฝากทุกๆท่านนะจ๊ะ ร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะ ป่ะ วันนี้มีเรื่องตลก คุณหมาเขียววิ่งไปไกลวิ่งเลยศาลาไปแล้วด้วยนะ ไปไม่รู้ไปเล่นอะไรของเขา เราก็เดินกลับกันมาใช่ไหมจ๊ะ ก็คุยกันว่าจะขึ้นไปตรงข้างโบสถ์ไหม ไปถ่ายวิวสวยๆ เพราะว่าเขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้ว อันนี้ step แรก เมื่อกี้นี้ใช่ไหมนะ จะข้ามไป step ที่สองข้ามมาแล้วหันไปเห็น วิ่งตามมาแบบหน้าตั้งเลยจ้ะ <laughs> คนก็เลยต้องย้อนกลับกันเลยอ่ะ ดูชีวิต เนี่ย ดูมาอย่างไว เมื่อเช้าก็เห่าเสียงดังออกมาจากบ้านเลยนะ ก็เลยต้องมาเข้าหน้าวัดเป็นปกติเหมือนเดิม เดี๋ยวคราวหน้าจะพกฟ็อกซี่มาด้วยแล้ว ถ้าเกิดว่าเห่าแล้ววิ่งจะเข้ามาปะทะกันเดี๋ยวจะเอาฟ็อก ซี่ฉีดน้ำ ไม่รู้จะใช้วิธีไหนนะจ๊ะ หมาเขียวมึนมึน บางทีมันก็ดื้ออ่ะ มันก็โดนตีมั่งนะ แต่มันก็ไม่กลัว มันก็ไม่หนี ไม่เจ็บมันนะ มันก็ยอมให้ตี แต่ก็ไม่ได้ตีแรงมากหรอกนะจ๊ะ เมื่อเช้ากลับเดินกลับเข้าบ้านมาประตูบ้านเปิดหลาเลยจ้า คุณเสือน้อย ไม่รู้ออกไปไหน และเดี๋ยวนี้แรงเขาเยอะมากเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนเขาจะแบบค่อยๆดัน ได้ยินเสียงเป็นแบบค่อยๆดันประตูก่อนนะ เดี๋ยวนี้แบบ ดันทีเดียวประตูเปิดเลยอะ ขนาดประตู หาอะไรไปทำให้มันฝืดๆเปิดยากแล้วนะ แรงเยอะมาก เสือน้อย อิ่มอ้วน อ้วนเหมือนเจ้าของเลยจ้ะ อุดมสมบูรณ์ <laughs> นี่จัดน้ำพริกปลากระป๋อง2ชุด แล้วก็ผัก2ชุด น้ำพริกปลากระป๋องต้องกินกับผักสดนะจ๊ะ ถึงจะเข้ากัน โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยววันนี้จบไปด้วยภาพ แปลงคะน้านะจ๊ะ แปลงคะน้าที่บ้านนะ อันนี้ยังไม่จบนะ ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่แปลงคะน้าจ้ะ กำลังเริ่มงอกแล้วจ้ะ ไปก่อนนะ สวัสดีจ้ะ บายบาย